กาลปางก่อน มีพระเจ้าพรหมทัต ท้าวยศวิมล ครองเมืองพรหมนคร เมืองยศวิมล พระเจ้าพรหมทัตมีมเหสีสององค์ มเหสีฝ่ายขวาชื่อพระนางจันทราเทวี หรือนางจันเทวี มเหสีฝ่ายซ้าย ชื่อพระนางสุวรรณจำปากะ หรือนางจันทา พระเจ้าพรหมทัตทรงโปรดมเหสีฝ่ายซ้ายมาก ต่อมามเหสีทั้งสองทรงครรภ์ โหรทำนายว่าบุตรของมเหสีฝ่ายขวาเป็นชาย ส่วนมเหสีฝ่ายซ้ายเป็นหญิง พระนางสุวรรณจำปากะรู้สึกเสียใจที่จะได้ธิดาแทนจะเป็นโอรส และเกรงว่าพระนางจันทราเทวีจะได้ดีกว่า จึงใส่ร้ายพระนางจันทราเทวีจนพระเจ้าพรหมทัตหลงเชื่อขับไล่พระนางจันทราเทวีออกจากพระราชวัง พระนางจันทราเทวีเดินทางด้วยความยากลำบาก เมื่อถึงชายป่านอกเมือง ยายตาสองคนสงสารจึงชวนให้พักอยู่ด้วย โอรสในครรภ์ของพระนางจันทราเทวีเห็นความยากลำบากของพระมารดาจึงแปลงกายเป็นหอยสังข์ เพื่อไม่ให้พระมารดาต้องลำบากเลี้ยงดู เมื่อครบกำหนดคลอด พระนางจันทราเทวีก็คลอดโอรสออกมาเป็นหอยสังข์ ซึ่งพระนางก็รักใคร่เลี้ยงดูเหมือนลูกมนุษย์ วันหนึ่งพระนางจันทราเทวีออกจากบ้าน ไปช่วยตายายเก็บผักหักฟืน ลูกน้อยในหอยสังข์ก็ออกจากรูปหอยสังข์ช่วยปัดกวาดบ้านเรือนและหุงหาอาหารไว้ พอเสร็จก็กลับเข้าไปในรูปหอยสังข์ตามเดิม พระนางจันทราเทวีเมื่อกลับมาก็แปลกใจว่าใครมาช่วยทำงาน และเมื่อนางจันทราเทวีออกจากบ้านไป ลูกน้อยในหอยสังข์ก็จะออกมาทำงานบ้านให้เรียบร้อยทุกครั้ง พระนางจันทราเทวีอยากรู้ว่าเป็นใคร วันหนึ่งจึงทำทีออกจากบ้านไปป่าเช่นเคย แต่แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้าน โอรสในหอยสังข์ก็ออกมาทำงานบ้าน พระนางจันทราเทวีเห็นโอรสเป็นมนุษย์ก็ดีใจ จึงทุบหอยสังข์เสีย และกอดโอรสด้วยความยินดี และตั้งชื่อให้ว่าสังข์ทอง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตรู้ข่าวว่าพระนางจันทราเทวีประสูติพระโอรสก็ยินดีจะรับพระนางจันทราเทวีกลับ พระนางสุวรรณจำปากเทวีริษยาจึงได้เท็จทูลว่าพระโอรสเดิมเป็นหอยสังข์ พระเจ้าพรหมทัตก็หลงเชื่อเกรงจะเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง จึงให้อำมาตย์จับพระนางจันทราเทวีและลูกน้อยสังข์ทองใส่แพลอยน้ำไป เมื่อแพลอยออกทะเลเกิดพายุใหญ่แพแตกพระนางจันทราเทวีถูกคลื่นซัดลอยไป ติดที่ชายหาดเมืองมัทราชพระนางก็เดินทางซัดเซพเนจรไปอาศัย บ้านเศรษฐีเมืองมัทราชชื่อธนัญชัยเศรษฐีและทำหน้าที่เป็นแม่ครัว ฝ่ายสังทองนั้นจมน้ำลงไปยังนาคพิภพพระยานาคมีจิตสงสารจึงเนรมิตเรือทองแล้วอุ้มพระสังทองใส่ไว้ในเรือ เรือทองลอยไปถึงเมืองยักษ์ซึ่งนางยักษ์พันธุรักษ์ปกครองอยู่ นางยักษ์เห็นพระสังทองในเรือทองเกิดความรักใคร่เอ็นดูจึงนำพระสังทองมาเลี้ยงดูในปราสาท และให้พี่เลี้ยงนางนมแปลงร่างเป็นคนเพื่อมิให้พระสังทองหวาดกลัว พระสังทองก็เติบโตอยู่กับนางยักษ์พันธุรักษ์ นางยักษ์พันธุรักษ์ปกติจะต้องออกไปหาสัตว์ป่ากินเป็นอาหาร เมื่อนางออกไปป่าก็จะไปครั้งละ3 วันหรือ7 วัน ทุกครั้งที่ไปก็จะสั่งพระสังทองว่าอย่าขึ้นไปเล่นบนปราสาทชั้นบน และในสวน พระสังทองก็เชื่อฟังแต่เมื่อโตขึ้นก็เกิดความสงสัยอยากรู้ วันหนึ่งเมื่อนางยักษ์พันธุรัตน์ไปป่า พระสังทองก็แอบไปในสวนส่วนที่ห้ามไว้ เห็นกระดูกสัตว์และคนเป็นจำนวนมากที่นางยักษ์กินเนื้อแล้วทิ้งกระดูกไว้เป็นจำนวนมาก พระสังทองเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ นึกรู้ว่ามารดาเลี้ยงเป็นยักษ์ก็รู้สึกหวาดกลัว และเมื่อต่อไปเห็นบ่อเงินบ่อทองสวยงามพอพระสังทอง เอานิ้วก้อยจุ่มลงไปนิ้วก็กลายเป็นสีทอง พระสังทองจึงลงไปอาบทั้งตัวร่างกายก็กลายเป็นสีทองงดงาม แล้วพระสังทองก็ขึ้นไปบนปราสาทชั้นบนเห็นเกราะรูปเงาะป่าเกือกทองและพระขัน พระสังทองเอาเกราะเงาะป่ามาสวมก็กลายร่างเป็นเงาะป่าพอใส่เกือกทองก็รู้สึกว่าลอยได้ พระสังทองจึงหยิบพระขันแล้วเหาะหนีออกจากเมืองยักษ์และข้ามแม่น้ำไปยังเมืองตักกศิลาตกเย็นจึงพักอยู่ที่ศาลาริมน้ำ ฝ่ายนางยักษ์กลับมาไม่เห็นลูกและขึ้นไปที่ปราสาทชั้นบนเห็นเกราะรูปเงาะป่าเกือกทองและพระขันหายไป ก็รู้ทันทีว่าพระสังทองรู้ว่าตนเป็นยักษ์แล้วหลบหนีไป นางจึงเหาะตามไป เมื่อถึงฝั่งน้ำเห็นพระสังทองพักอยู่ นางไม่สามารถเหาะข้ามไปได้ จึงร้องไห้อ้อนวอนให้พระสังทองกลับไป พระสังทองยังหวาดกลัวจึงไม่ยอมกลับ นางพันธุรัตน์เสียใจจนหัวใจแตกสลาย แต่ก่อนตายนางก็สอนมนต์หาเนื้อหาปลาให้พระสังทองแล้วนางก็สิ้นใจตาย พระสังทองรู้สึกเสียใจมาก หลังจากได้จัดเผาศพนางยักษ์แล้วพระสังทองก็เหาะเดินทางไปเมืองพาราณสี และได้ไปอาศัยชาวบ้านช่วยเลี้ยงโคพระสังทองตอนนี้รูปร่างเป็นเงาะป่า พวกเด็กเลี้ยงโคก็มาเล่นสนิทสนมกับพระสังทอง ที่เมืองพาราณสีนี้ เจ้าเมืองมีธิดา7 องค์เจ้าเมืองคิดจะให้พระธิดาทั้ง7 องค์ได้อภิเษกสมรส จึงมีรับสั่งให้ประกาศแก่เจ้าผู้ครองนครต่างๆให้ส่งโอรสมาให้พระธิดาเลือกพระธิดาทั้ง6 องค์ ก็เลือกได้เจ้าชายที่เหมาะสมแต่พระธิดาองค์สุดท้องชื่อรจนา ไม่ยอมเลือกเจ้าชายองค์ใด เจ้าเมืองพาราณสีทรงกริ้วมากจึงประชด โดยให้อำมาตย์ไปประกาศให้ชายทุกคนในเมือง ให้เข้ามาในวังให้พระราชธิดาเลือก พระสังทองในรูปเงาะป่าก็ถูกเกณฑ์เข้ามาด้วย เมื่อนางรจนาออกมาเลือกคู่ บุญบันดาลให้เห็นรูปทองของพระสังทองแทนที่จะเป็นเงาะป่า นางจึงเลือกเงาะป่า เจ้าเมืองพาราณสีกริ้วมากขับไล่นางรจนาออกไปอยู่นอกเมือง เจ้าเมืองพาราณสี มีความแค้นเคืองเงาะป่า คิดจะกำจัดจึงออกคำสั่งให้เขยทั้งหกและเงาะป่าไปหาเนื้อมาคนละตัว ใครหามาไม่ได้ จะถูกประหารชีวิต เงาะป่าเข้าไปในป่า ถอดรูปเงาะออกแล้วร่ายมนต์เรียกเนื้อ เนื้อทั้งหลายก็มาออยู่ที่พระสังทองหกเขยหาเนื้อทั้งวันก็ไม่ได้ จนกระทั่งมาพบพระสังทอง ซึ่งหกเขยคิดว่าเป็นเทวดาหกเขยขอเนื้อจากพระสังทอง พระสังทอง ให้โดยขอตัดใบหูคนละหน่อยหกเขยก็ยอม ทั้งหมดก็นำเนื้อไปให้เจ้าเมืองพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสี ยังทำร้ายเงาะป่าไม่ได้ ก็แค้นใจ จึงมีคำสั่งให้เขยทุกคนหาปลาไปถวาย พระสังทองก็ถอดรูปเงาะป่า แล้วไร่มนต์เรียกปลา ปลาก็มาออกคับข้างอยู่ที่พระสังทองหกเขยหาปลาไม่ได้ทั้งวัน และเมื่อพบปลามาออยู่ที่พระสังทองก็กราบไหว้อ้อนวอนขอปลา พระสังทองยกให้ โดยขอตัดปลายจมูกหกเขยคนละหน่อย แล้วหกเขยกับเงาะป่านำปลาไปถวาย เจ้าเมืองพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสี ขัดแค้นใจที่ทำอันตรายเงาะป่าไม่ได้ ก็เฝ้าคิดหาวิธีการอื่นที่จะกำจัดเงาะป่า พระอินทร์บนสวรรค์ ทราบถึงการคิดร้ายของเจ้าเมืองพาราณสีต่อเงาะป่าจึงลงมาช่วย โดยเหาะลงมาลอยอยู่หน้า พระที่นั่งของเจ้าเมืองพาราณสี และกล่าวท้าทายว่าให้เจ้าเมืองพาราณสี หาคนดีมีฝีมือเหาะขึ้นมา ตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศ ภายใน7 วัน ถ้าหาไม่ได้ ก็จะฆ่า เจ้าเมืองพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสี ตกใจมากให้หกเขยและบรรดาเสนาอำมาตย์ช่วยกัน หาผู้อาสาเหาะไปตีคลีทุกคนก็จนปัญญา เจ้าเมืองพาราณสีจึงให้ป่าวประกาศว่าผู้ใดที่สามารถเหาะไปตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศได้ จะยกราชสมบัติให้ แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดมาอาสา นางมณฑาเทวีพระมเหสีของเจ้าเมืองพาราณสีจึงแอบไปหา นางรจนาและขอให้นางรจนา อ้อนวอนให้เงาะป่าช่วยเงาะป่าสงสารทั้งสองนาง จึงรับปาก และในวันที่7เงาะป่าก็ถอดรูปเป็นพระสังทองใส่เกือกแก้ว เหาะขึ้นไปตีคลีกับพระอินทร์จนชนะ พระอินทร์ก็กลับไปบนสวรรค์ เจ้าเมืองพาราณสี ดีพระทัยมากได้ขอโทษพระสังทองและยกราชสมบัติให้ตามสัญญา พระสังทองขอลาไปตามหา พระนางจันทราเทวีก่อน พระสังทองเดินทางไปตามเมืองต่างๆ จนกระทั่งมาถึง เมืองมัทราชจึงไปสืบถามที่บ้านธนัญชัยเศรษฐีว่ารู้จักหญิงที่ชื่อจันทราเทวีหรือไม่ธนัญชัยเศรษฐี บอกว่าไม่รู้จัก แต่ก็เชิญพระสังทองอยู่รับประทานอาหาร พระสังทองสังเกตว่าอาหารมีรสประณีต ซึ่งผู้ทำจะต้องเป็นผู้ทำอาหารถวายพระเจ้าแผ่นดิน จึงขอพบแม่ครัวและซักถามประวัติก็ทราบว่าเป็นพระนางจันทราเทวี จึงดีใจมาก และขอธนัญชัยเศรษฐีที่จะรับพระมารดากลับไป พระสังทองนำพระมารดา กลับไปอยู่ที่เมืองพาราณสี พระสังทองปกครองเมืองพาราณสีจนเจริญรุ่งเรืองกิตติศัพท์แพร่ไปยังนครอื่นๆ จนถึงเมืองพรหมนคร ชาวเมืองพรหมนครก็อพยพมาอยู่เมืองพาราณสี เสนาอำมาตย์เมืองพรหมนครจึงทูลเสนอพระเจ้าพรหมทัตว่า พระสังทองพระราชโอรสครองเมืองพาราณสี มีความสามารถทำให้รุ่งเรือง จึงเห็นสมควรที่จะอัญเชิญ พระสังทองมาครองเมืองพรหมนครเพื่อสร้างความเจริญพระเจ้าพรหมทัตเมื่อทรงทราบว่าพระโอรสยังมีชีวิตอยู่และมีความสามารถก็ยินดีและสำนึกผิดให้อำมาตย์ผู้ใหญ่ไปเมืองพาราณสีและทูลเชิญ พระสังทองและพระนางจันทราเทวีกลับเมืองพรหมนคร พระสังทองสงสารพระบิดา จึงอ้อนวอนพระมารดาให้อภัยพระเจ้าพรหมทัตและเดินทางกลับเมืองพรหมนคร พระเจ้าพรหมทัตก็มอบราชสมบัติให้พระสังทองปกครองบ้านเมืองเป็นสุขสืบมา